สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพรายการที่มีสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันโดยบอสรุ่งเบลลีสรุ่งอรุณมงคลเดชค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังมาพูดถึงในเรื่องของการนอนค่ะเพราะว่าตัวรุ่งเองเนี่ยก็สนใจในเรื่องของการนอนเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ในช่วงวัยของเราก็น่าจะเหมาะสมที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ค่ะอย่างที่เคยบอกไปว่าการนอนนั้นเป็นหนึ่งในสามแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตเรานะคะดังนั้นนะคะวันนี้เราจะมาคุยถึงหกสิ่งที่บอกถึงการนอนที่มีคุณภาพค่ะเพื่อนๆนะคะสิ่งแรกค่ะข้อแรกนะคะก็คือว่าถ้าหากเรานอนมีคุณภาพเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วเราจะสดชื่นค่ะเพื่อนๆนะคะวันไหนก็ตามนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะมีการนอนที่อาจจะนอนไม่ไม่เต็มชั่วโมงที่เราตั้งใจไว้แต่ว่าถ้าหากตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นนั้นถือว่าเป็นการนอนที่มีคุณภาพค่ะเพื่อนๆนะคะข้อที่สองนะคะ ที่เป็นสิ่งที่บอกถึงการนอนที่มีคุณภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือจำนวนชั่วโมงเนี่ยไม่สำคัญค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วลุงอยากบอกว่าลุงเองตอนแรกเนี่ยก็ไปโฟกัสที่จำนวนชั่วโมงในการนอนค่ะแต่เดี๋ยวนี้พอเราศึกษาหาข้อมูลแล้วเราพบว่าจำนวนชั่วโมงในการนอนเนี่ยไม่สำคัญเลยค่ะสำคัญว่าอย่างข้อแรกตื่นมาแล้วสดชื่นเรารู้สึกกระปี้กระเป๋าหรือเปล่าหลังจากที่เราได้รับการนอนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเพื่อนๆก็ไม่ต้องสนใจว่าจำนวนชั่วโมงจะจะ เพียงพอหรือเปล่านะคะก็สังเกตเราดูนะคะแต่ว่าให้ทราบไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยค่ะวัยอย่างของพวกเราเนี่ยก็ควรพักผ่อนนอนหลับอย่างน้อยเนี่ย หกถึงเก้า ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องเน้นค่ะข้อที่สามค่ะสิ่งที่บอกถึงการนอนที่มีคุณภาพก็คือ นอนหลับด้วยร่างกายที่ผ่อนคลายค่ะเพื่อนๆร่างกายได้รับการผ่อนคลายจริงๆได้ยืดเหยียดร่างกายนะคะแล้วเรารู้สึกว่าสบายเวลาเรานอนจริงๆค่ะอันนี้คือสิ่งที่บอกถึงการนอนที่มีคุณภาพถ้าหากนอนนอนหลับด้วยร่างกายที่เราไม่ผ่อนคลายตื่นขึ้นมาเราก็จะตึงเครียดค่ะแล้วก็ไม่สดชื่นนะคะกลับมาที่ข้อหนึ่งอีกเช่นเดียวกันนะคะนี่คือข้อที่สามค่ะ เป็นสิ่งที่บอกถึงการนอนที่มีคุณภาพของเราหรือเปล่านะคะสำหรับข้อที่สี่นะคะเป็น สิ่งอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่เราจะรู้ว่าการนอนของเรามีคุณภาพหรือเปล่าก็คือเราต้องนอนด้วยการนอนด้วยจิตใจที่ผ่อนคลายค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่กังวลนะคะแล้วก็ปราศจากความวิตกกังวลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเรานอนด้วยจิตใจที่ผ่อนคลายจริงๆนะคะเราก็จะไม่มีความเครียดไม่มีความกังวลค่ะอันนี้คือสิ่งที่เราจะบอกว่าการนอนเรามีคุณภาพหรือเปล่าเป็นข้อที่สี่นะคะและสำหรับข้อที่ห้าค่ะก็คือว่า เอ่อ เราเนี่ย นอนหลับในตอนที่ร่างกายของเราง่วงจริงๆค่ะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องบังคับว่าเราต้องนอนเวลานั้นเวลานี้เพื่อกดดันร่างกายของเรา แต่ว่าสิ่งที่คุณหมอหรือใครต่างๆออกมาพูดว่าควรนอนระยะเวลาในช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงตีสองอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันมันมีปัจจัยที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราฟื้นฟูก็คือมันจะมีโกรทฮอร์โมนหลั่งนั่นเองค่ะ แต่ว่าหลักๆนะคะเพื่อนๆก็ ก็ให้เราเนี่ยง่วงจริงๆถึงจะเข้านอนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่บอกว่าเรานอนมีคุณภาพหรือเปล่านะคะ แล้วข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่หกค่ะ การนอนคือการได้พักผ่อนค่ะ ดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราได้พักผ่อนเต็มที่แล้วเรารู้สึกผ่อนคลายนะคะในการนอนถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยค่ะ เราอาจจะตื่นมากลางดึกนะคะ หรือตื่นมาแล้วเนี่ยเราอาจจะนอนต่อไม่ได้แต่เรารู้สึกผ่อนคลายหมายความว่าไม่ได้เครียด ไม่ได้กังวลกับอาการที่เราไม่สามารถนอนต่อได้เนี่ยเราก็ถือว่าอันนั้นเป็นการผ่อนคลายที่มีคุณภาพ และการผ่อนคลายที่มีคุณภาพก็คือการนอนหลับนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าผ่อนคลายอย่างมีคุณภาพของร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็สำคัญสำคัญเท่ากับการที่เราได้นอนแล้วนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นนะคะ อันนี้คือหกสิ่งค่ะที่บอกถึงการนอนที่มีคุณภาพของเรานะคะ คิดว่าเพื่อนๆก็คงจะผ่อนคลายตัวเองบ้างนะคะ แล้วก็ไม่กดดันตัวเองให้นอนมากเกินไปนะคะ อันนี้นะคะ แล้วข้อมูลที่เพื่อนๆได้รับในวันนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นข้อมูลที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้เพื่อนๆขาด พลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้นะคะสำหรับรายการ Bellys Healthy Bellys เพื่อนสุขภาพ ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ